สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากเราตั้งค่าโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมา add เว็บใหม่ที่ไม่มีอยู่ใน list เข้าไปนะครับ สมมุตินะครับว่าเว็บหนึ่งศูนย์หนึ่งทาวนะครับ หรือเว็บร้อยเอ็ดทาวเนี่ยครับ ไม่มีอยู่ใน list ของผมนะครับ ก็คือผมลบออกมาแล้วนะครับ เราจะทำการ add เข้าไปทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบดูนะครับลบไปก่อนนะครับ อันนี้สมมุตินะครับว่าเป็นค่า default ของโปรแกรมนะครับ เราก็จะทำการวาง ยู อาร์ แอล ที่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็กดเหมือนกับแว่นขยายหนึ่งครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการใส่ชื่อเว็บให้นะครับ แล้วก็ type ก็คือเป็นเวอร์ชันของเว็บบอร์ดนะครับ ซึ่งโปรแกรมก็จะค้นหาให้เรานะครับ แล้วก็ Catalog นะครับ ก็คือจะไปใส่ไว้ตรงไหน ตรงนี้ผมเอาใส่ไว้ที่ Other Forum นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกันทุกคนนะครับ แล้วก็ flag นะครับ ก็คือประเทศไทยนะครับ โปรแกรมก็จะตรงนี้เราจะต้องเซตค่าเองนะครับ ส่วน charset โปรแกรมก็จะค้นหาให้นะครับ โดยการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ ก็คือคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เซตค่า flag นะครับ หากเป็น United Kingdom ก็เปลี่ยนเป็นไทยซะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาดูตรงแถบเขียวตรงนี้ครับ File char อ่า File charset ยู ที เอฟ แปด Type F S M F นะครับ ก็คือเป็นอ่าไซต์ที่ถูกต้องนะครับของโปรแกรม แล้วก็เป็นเวอร์ชันเว็บบอร์ดที่ถูกต้องของที่โปรแกรมค้นหาเจอนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ add forum นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะได้ add เว็บใหม่เข้ามาใน list ของเราแล้วนะครับ ก็คืออเสร็จขั้นตอนนี้แล้วครับ แล้วทีนี้นะครับ เราจะ add user ทำยังไงนะครับ วิธีมีอยู่ สอง วิธีนะครับ ผมจะสอนวิธีแรกนะครับ ส่วนการ add forum ก็มีอยู่ สอง วิธีนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นการ add ทีละเว็บนะครับ หากมี list ก็ก็จะเดี๋ยวผมจะสอนในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะลอง add user นะครับ เป็นเว็บที่ผมสมัคร user ไว้แล้วนะครับอ่ะขออภัยครับ การ add user นะครับ ก็คือเราจะต้อง add user เข้าทุกเว็บไซต์นะครับ โดยการเราจะมีวิธีโดยการอ่ะมาดูที่ตรงนี้ครับ add หรือ update user นะครับ เราสามารถใส่ user ได้ทั้งหมดอ่าสิบห้า user ต่อ หนึ่ง เว็บบอร์ดนะครับ แล้วก็ผมจะทำการใส่ user ของเรานะครับ ที่ผมได้ทำการสมัครให้นะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ผมสมัคร user ให้นะครับ เราก็จะมาใส่ที่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นรหัสของ user ของเว็บนี้ที่ผมสมัครอ่าทดสอบไปนะครับ แล้วก็กด add user หนึ่งครั้งนะครับ โปรแกรมอ่าแล้วก็มาดูที่แถบเขียวครับ ถ้าเป็นแถบแดงนะครับ ก็คือเราอาจจะใส่ user ผิด โปรแกรมก็จะโชว์ขึ้นมาประมาณว่ารหัสผิดพลาดประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ก็คือเราก็จะเช็คที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง user on forum นะครับ หนึ่ง ก็คือเป็น user ที่ หนึ่ง แล้วก็เนี่ยครับ ก็จะมีอ่า ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วก็ password ก็จะโชว์ตรงนี้ครับ หากท่านมี user ที่สองนะครับ ก็คือมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ไปนะครับ แล้วก็แล้วแต่เว็บนะครับ บางเว็บก็ ผมคิดว่าทุกท่านอาจจะมีอ่าหนึ่งถึงสอง user ก็พอแล้วนะครับ แต่ผมอ่าใช้แค่ user เดียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่า add อีกเว็บหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมค้นหาเว็บที่ผมต้องการจะ add นะครับ แล้วก็โปรแกรมก็จะเซฟค่านะครับ ถ้าหากอ่าเป็นรหัสเดียวกันก็จะดีครับ เพราะว่าเราจะจะไม่ต้องอไปแก้ค่าอะไรเลยครับ แล้วก็กด add user หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้อ่าตอนนี้เรา add มาได้ทั้งสองเว็บแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดค้นหาเว็บ backm นะครับ ก็คือมีแล้วนะครับ ส่วนเว็บไหนนะครับที่ท่านไม่ได้กด add user นะครับ ตรง user on forum ก็จะไม่เห็นครับ อย่างเว็บ add home นะครับ ที่ผม add เข้าไปครับ ก็คือจะมีตรงนี้นะครับ ส่วนอลองผมลองคลิกเว็บออนไลน์ add นะครับ ก็คือจะไม่มีนะครับ เพราะผมไม่ได้ add user เข้าเว็บนี้นะครับ แล้วการ add user สำหรับทั้ง หกร้อย กว่า ยี่สิบ เว็บไซต์ทำยังไงนะครับ แล้วก็จะมาที่ manage นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะครับ อ๋อ นี่ครับ add user to select forum นะครับ เราสามารถคำว่า add user to to uh, select forum นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับว่า อย่างเช่นเว็บหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงเว็บ ซี บี สาม Thailand นะครับ เราจะใช้เราจะใช้ <laughs> ขออภัยครับสำเนียงออกเราจะใช้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กด add user ได้นะครับ หรือเราจะเลือกกดที่ตรงนี้นะครับ select all forum นะครับ แล้วก็คลิก add user to selected forum หนึ่งครั้งครับอ่าพอคลิกปุ๊บ มันก็จะให้กรอก username นะครับ สมมุติว่าผมใช้ user นี้นะครับ สมมุตินะครับ ตรงนี้ให้กรอกเป็น user ของท่านนะครับ ที่ผมทำการสมัครให้นะครับ สำคัญมากนะครับ ห้ามกรอกตามผมนะครับ ต้องกรอกเป็น user ของท่านเท่านั้นครับ ผมก็จะกดโอเคปุ๊บ มันก็จะถามรหัสขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เรากรอกรหัสไปนะครับ แล้วก็ choose user rank นะครับ rank ก็คืออ่า user ที่หนึ่งถึง user ที่สิบห้านะครับ ถ้าเรามี สิบห้า user เราก็สามารถ add ใส่ทั้ง สิบห้า user ได้เลยนะครับ อันนี้ผมมีแค่ user เดียวผมก็ใส่ไว้อันดับอันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดโอเคโปรแกรมก็จะทำการล็อกอิน user ทั้งหมดนะครับ แต่ผมไม่ได้สมัคร user ทั้งหมดไว้นะครับ มันก็อาจจะโชว์ user พวกนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือถ้าคุณ add user เข้าไปแล้วครับ แล้วมันซ้ำกับที่ผมเคย add เข้าไปหรืออทางคุณลูกค้า add ไว้แล้วนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาประมาณว่า user เนี้ยคุณ add เข้าไปในระบบแล้วครับ แต่ต้องดูให้ดีนะครับ ก็คือโปรแกรมจะไม่ได้ทำการทดลองล็อกอินให้คุณลูกค้านะครับ ถ้าหากมีบางเว็บที่รหัสไม่ตรงกันคุณลูกค้าจะต้องเช็คเองนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ทำให้การ add user รวดเร็วขึ้นเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าชัวร์จริงๆก็คือทำ add ทีละเว็บนะครับ เพื่อเช็คครับ ตอนนี้ก็เสร็จการ add user ทั้งสองแบบแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะและอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้สอนก็คือเพิ่ม list ของเว็บไซต์ที่ทีละเยอะๆนะครับ ก็คือขั้นตอนผมกลับไปที่ฟอรัมนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับที่ผมสอนใช่ไหมครับ ก็คือ add ทีละเว็บอย่างนี้ครับ แล้วก็ add เข้าไปอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะสอนทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีก เผื่อลูกค้าบางท่านนะครับ ไปเจอเว็บ อย่างเช่นเว็บนี้นะครับ ก็คือ ซี บี อาร์ Thailand slash board นะครับ ผมลองลบบอร์ดออก อ่ะอย่างอย่างนี้ก็คือเขา redirect มาให้นะครับ บางเว็บนะครับ ก็คือเขาจะมีหน้า home แล้วก็มีหน้าบอร์ดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าก๊อปแค่หน้า home มา เดี๋ยวผมจะลองก๊อปแค่หน้า home มานะครับ แล้วกดค้นหา ภาษาของเว็บไซต์เขาเจอนะครับ ส่วน file type หรือเวอร์ชันของเว็บบอร์ดโปรแกรมหาไม่เจอครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ part ของเว็บบอร์ดครับ แต่ว่า part ของเว็บบอร์ดก็คือตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการลบ index dot P H P ออกนะครับ ก็คือเหลือแค่ตรงนี้ ก็คือคุณลูกค้าจะต้องหา part ของเว็บบอร์ดให้ได้นะครับ ถ้าหากสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ในกลุ่มนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามหรือว่าส่งมาทางไลน์ได้ครับ ก็คือจะต้องอ่าบางเว็บก็จะมีคำว่า forum board slash board อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะต้องดูนะครับ หรือบางเว็บอ่าอย่างเช่นเว็บนี้ เดี๋ยวผมจะลอง double click อ่าปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อ่าอย่างเช่นเว็บนี้ครับ ก็คือ part ของเว็บบอร์ดอยู่ตรงกันเลยนะครับ สามารถ add ได้เลย แต่ว่า part ของเว็บบอร์ดเว็บนี้ก็คืออ่า ยู อาร์ แอล นะครับ เป็น slash board เราจะต้องทำการก๊อปอย่างนี้ครับ แล้วก็กดลูกศรหนึ่งครั้ง แล้วก็ add นะครับ ถึงจะได้ แต่อันนี้ก็คือถ้ากด add ปุ๊บ แล้วมันได้แน่นอนครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันมีอยู่ในเว็บบอร์ด list เว็บบอร์ดของผมแล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถ add ได้ครับ ส่วนขั้นตอนการ add แบบทั้งถ้าสมมติมี list ทั้ง หกร้อย เว็บบอร์ดจะทำยังไงนะครับ ผมจะทำการลบเว็บบอร์ดออกนะครับ บางส่วนครับ แล้วผมก็เดี๋ยวผมจะต้อง Export ออกก่อนนะครับ เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะตัดขั้นตอนวิธีนี้ไปนะครับ แล้วผมจะโพสต์อีกวิดีโอหนึ่งไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ยังไงรอหยุดวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ไปดูวิดีโอ สองจุดหนึ่ง นะครับ ยังไงก็เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ